บนนั้นแม่งแบบปักไฟยังเกิดอะ
เหี้ย
แล้วมันเกิดอีกแล้วบ้างนะไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ซอมบี้ข้างบนระวังนะพวก
มีเฮ้ย มันมองหน้ากูอยู่นะ หนึ่งปืน ก็มันตกลงมาแน่เลยเท่านี้ มันเล็งยากว่ะนี่ไหนวะ ไอ้เอ้ยมันเล็งยากอีวะ มือมือมือมันมือมันหมุนอะ เอ้ยเอ้ยตรงตรงซิวะ เออ
เออ
ตายมือมันหมุนอะ
<laughs>
กับกันพาวเดอร์ด้วย ของกูเต็ม หนึ่งโยนโยน
เออเออเออ
โอเค
แอปเปิลนะแอปอยู่ๆก็มีแอปเปิลร่วงจากฟ้าแดกแม่ง
อืม
ยำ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 
พระเจ้าส่งมาให้โอ้ยมันเกิดสองตัวเลย
เกิดจากเมื่อคืนแน่เอ้ยเอ้ย มึงดันมาหากูหรือมันเกิดตัวกูวะ
มันเกิดตรงมึงแน่เลย แทบไม่ต้องทำราคาให้มันเลยมึงเนี่ยสภาพเนี้ย
มึงยืนกับกูเป็นเพื่อนเลย ตอนคืนไปปักไฟ
เออต้องปักไฟจริงเฮ้ยกูมีท็อตอยู่ปักไฟไว้ก่อนดีกว่า
ก็อันนี้ไงพวกเป็นข้อพิสูจน์ว่า spawner มึงใช้ได้
โอเค
spawner มึงใช้ได้ยังทำไม่เสร็จเลยแม่งเกิดมาแล้วนี่แหละข้อพิสูจน์ชั้นดี แล้วแม่งคือกูยืนอยู่มันเกิดได้ไงวะปกติมันจะเกิดห่างจากจากผู้เล่นไม่ใช่เหรอไม่ใช่เกิดพร้อมกับผู้เล่นไม่ได้เกิดตรงที่ที่ผู้เล่นอยู่นี่
อืม มัน jump scare เราไง
มึงมายังไงมึงมามึงมายังไงมึงมายังไง
เฮ้ยแล้วปักท็อตยังเกิดอีกเหรอ พี่จะเป็น
โอ้ย
ดอก ender pearl ด้วย เก็บ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ ender pearl ดิไอ้ slime ball
มึง drop ทุกอย่างซอมบี้จากสภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวมาทำน้ำ infinite ข้างบนดีกว่า จะได้ได้ใช้ข้างบนเลย
เออ ก็มาตักไปแล้วกันกูไม่ได้ขุดทางที่ต้องขุดทิ้งจะได้ปักท็อตได้สวยๆงามๆซอมบี้เด็กเชี่ยมาจากไหนวะมาจากมึงเหรอ
เฮ้ยไม่ข้างบนไม่มีตัวอะไรเกิด
เฮ้ย ซอมบี้เด็กอะอยู่ๆมันเกิดอะ
เออ งั้นก็ทำพื้นตรงนั้นเป็นครึ่ง slab เลย
สลับกูไม่มีประเด็นไม่มีบล็อกเลยเลยกูเนี่ย
อันนี้เอาไป เฮ้ย slab กูต้องใช้อยู่นี่หว่า
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงไปคราฟข้างล่างได้แต่มึงทำข้างบนให้เสร็จก่อน
โอเค เออ
ค่อยลงอยู่คนอยู่คนเดียวแม่งอยู่เดียวแม่งน่ากลัวสัตว์เลย
เดี๋ยวขึ้นไปทำเนี่ย บนนั้นแม่งแบบปักไฟยังเกิดอะ
เหี้ย
แล้วมันเกิดอีกแล้วบ้างนะไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เอ้ยอะไรวะ Jesus
แต่ได้ล่วงมากูเพิ่งกูเพิ่งแดกเพิ่งแดกข้าวพอดีเลือดไปเลือดกูลดอีกแล้ว แม่งเลย
แม่งสยองขวัญชิบหาย
อืม
เฮ้ยนี่กูวางเกินเหรอเนี่ย
เนอะอ้าว
<laughs> กูวางเกินอะบล็อกหนึ่ง แล้วมุมอื่นนะกูจะได้ไปแก้ ไหนดิ กูก็ว่าทำไมตอนแรกกูนับได้เก้าว่ามันต้องแปดไม่ใช่เหรอวะไอ้ <laughs> เออ เฮ้ย กูพลาดสองฝั่งเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย แล้วมุมอื่นนะ เฉยแม่ง มีคนต้องแก้งานว่ะ
ใช่ครับแก้ยาวครับแก้ยาวแก้ยาวครับอย่างนี้ต้องแก้
ดีนะกูยังไม่ได้ล้อมเฮ้ยนี่กูพลาดทุกฝั่งเลยเหรอนับผิดเหรอ
นับผิดแน่
เฮ้ย กูทุกฝั่งแน่เลยสภาพเนี่ย ภาพนี้ผิดแน่ๆ
ๆโอ้
อะไร
ซอมบี้มันเกิดอัดกูอีกแล้ว
ใช่จริงๆด้วยแก้ทุกฝั่งเลย ไป
เฮ้ยกูติดเชื้อด้วย
วัยรุ่นแก้งาน แบ่ง เริ่มเกิดแล้ว เริ่มเกิดไหลตามน้ำลงไปเลย
ไม่ ใช่
จะล้อมหลังคาทันไหมเนี่ย สภาพความสูงนี่ไม่น่าจะช่วยอะไรมันตกลงไปไม่น่าจะตาย <laughs> ไหนต้องยิงอีกหลายนัดเลย
ไม่ตาย
เพราะมันอึดขึ้นเยอะเลย
ปืนสองนัด ใช่กูว่ามันอึดขึ้นทุกวันทุกวันแน่เลย
เออ
เฮ้ยกูวางกูวาง slab ผิดป่าวะเนี่ยทำไม slab กูอยู่ข้างล่างวะเนี่ย slab กูต้องอยู่ข้างบนดิ กูวาง slab ผิดแน่เลย แม่งเลย
สภาพกูน่าจะต้องมาเผชิญโชคไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
สู้ๆเพื่อน
เพราะถ้าลงไปตอนนี้ไม่น่าทันละ
แต่ถ้ามึงติดเชื้อ ติดติดเชื้อไม่น่าไม่แก้ไม่ได้นะบ้านเราไม่มีทองนะ
ช่างมัน
<laughs> ฆ่าอย่างเดียว
ที่มันเกิดเพราะมันสูงหรือเปล่า
มันก็ไม่น่าจะงั้นหรอกว่าเราปักท็อตนะเว้ย มืดแล้วด้วยเนี่ย มันเกิดจริงด้วยโว้ย
เออ
มี flint and steel อยู่ในมือแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะกูอยู่กลางอากาศ โอ้เสียงเยอะมากเลยพุก
เกิดเยอะมากเลยแก
ใช่พอมืดแล้วมันเกิดแบบ เยอะโคตรๆเสียง มันเกิดจากตรงไหนวะข้างล่างไม่ใช่ มันเกิดจากตรงไหนอะกูปักท็อตหมดแล้วนะข้างล่างอะ
แต่ต้องทำกระเป๋าดูดของ เพราะเราไม่มีกล่องดูดของเราต้องทำกระเป๋า ไว้ดูด
กระเป๋าใช้ของอะไรบ้างวะ
ใช้หนัง หนังกับยาแมงมุมยาแมงมุมเรามีอยู่ราคาแค่หนัง
ยังไม่เจอวัวเลยนะตั้งแต่เล่นมา
ใช่
เอาไอ้ฟิล์มความละ
เราเอาชุดหนังมาตัดเป็นหนังได้นะ เรามีชุดหนังไหม
เรามี มีแต่ Leather Boot อะ
อ๋อ
เพราะว่า catfish มันคือวงตระกูลปลาเว้ย
อืม
เฮ้ย
กูตอนแรกกูงงมันคืออะไร
ได้หนังแล้ว
หนังอะไรอ่ะ
นี่ฟุกเอารองเท้ากูไปด้วยเอารองเท้ากูไปด้วย
เดี๋ยวๆใครมีรองเท้าถอดออกมาให้หมด
เอาถอดไปแล้วนู่น ในกล่องก็น่าจะมีเพิ่มปะ
มีในงานของกู
ถอดไป
เอ้ยครบพอดีเลยสี่อัน
เออได้
<laughs> ถอดรองเท้ามาตัดเล่นกันแล้วไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้ฟิล์ม
เบื่อแล้วฮะอะไร
ไอ้ฟิล์ม เจอกระเป๋าเจอกระเป๋า
ว่า ไหนไหนที่นอนกูอยู่ไหนเสร็จแล้ว
เจอกระเป๋า แต่มันเต็มแล้วเออนั่นแหละ
นั่นนึงนะหาอะไรนะหาหินเนาะหาหินหาหิน
ก็หมดครบแล้วเอาหินไปทำอะไรมึงจะเอาหินไปทำอะไรกัน
นี่ได้กระเป๋าแล้วต่อไปก็ทำที่ดูด
ที่ตัดไม้
ใช้เหล็กสาม ender pearl สอง
เหล็กไม่มีครับ
วาย
เหล็กมีสอง
ไม่มี ender pearl อะ
อืมหนักเหลือเกินอ้าว
มัน drop จากซอมบี้มัน ender pearl เนี่ย
ก็ drop ไม่ใช่อ่ะ
ไม่น่านะตอบเหรอ
drop ทุกอย่างไม่ใช่เหรอซอมบี้ mod นี้เพราะว่า mod นี้ไม่มี Enderman นะ
นั่นสิ
มันน่าจะ drop ทุกอย่างวะ
เราที่โกงเกินไปไหมเรามาอยู่ตรงน้ำเนี่ย
ขี้โกงห่าอะไรกูตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
<chuckles> อ๋อตัวที
แม่ง trident แรงชิบหายเลย
อ่าฮะ
ไอ้ฟิล์มกูจะบอกว่าเนื้อซอมบี้เก็บไว้นะอย่าทิ้งมันเอาไว้ craft gunpowder
พอเดาได้อยู่
ตอนนี้ต้องการเหล็กอย่างเดียวเลย มาขาดแคลนเหล็กกันสุดๆไปเลย แม่งกลายเป็นโต๊ะมาแล้วโต๊ะโต๊ะครับอาวุธ
ที่ใช้ไม่ได้ด้วยอันหนึ่งไม่ไง
จะได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันเป็นปืนที่ทำให้เกมบั๊กอะเอามายิงมันใช้บ่อยๆแล้วเกมมันหลุด
อ๋อ
แค่ทุบมันออกเกมก็หลุดแล้ว
แล้วก็ ทุบออกอ่ะคนที่ทุบไม่หลุดนะแต่คนที่ไม่ได้ทุบมันหลุด
อันไหนอ่ะอันบนอันล่าง
อันใหญ่
อันล่างอันใหญ่
อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นเราต้องใช้อันบนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วใช้อันบนอันเล็ก
ใช่ต้องใช้อันบน
ใต้น้ำแม่งซอมบี้ตึมเลย
ขุดหินเอ้ย เหล็กแป๊บ
ไปเดี๋ยวเราไปหาเหล็กกันดีกว่า
หาอยู่ในขุดตามภูเขาอ่ะ
หาตามภูเขาว่าเยอะ
เพราะใต้น้ำขุดไปเยอะแล้ว
น่าจะไม่มีแล้วบ้างใต้น้ำอ่ะใต้น้ำส่วนใหญ่น่าจะเหลือแต่
เออ
copper แหละ
มีอาหารไหมอ่ะหรือเราจะตายเกิดตายเกิด
อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกูก็บอกอยู่ว่าอาหารอยู่ข้างล่าง
ล่างไหน
ใต้บันได
ลงมาชั้นล่างใต้บันได
อ๋อนี่โอเคคุกอะไรคุกแคทฟิชเหรอ
นั่นแหละ
เชี่ยนี่เราแดกเนื้อปลาวงตระกูลเหรอ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเอา catfish มาทำไมไม่เอาปลาดุกมาเลย
ไม่ก็ต่างประเทศเขาเน้นปลา catfish อะวงตระกูลเดียวกันนะเอางั้นแหละประมาณนั้นมั้ง
เขาเรียกเขาเรียกทุกอย่างเรียกเรียกทุกอย่างรวมว่างั้น
เออประมาณนั้นไม่แน่ใจ
แป๊บหนึ่ง
ก็มีความเป็นไปได้เขาอาจจะเรียกทุกอย่างเป็น
เอาหมด
catfish เลยก็ได้
อ่ะมันมีขุดทีเดียวแร่หายหมดไหม
ไม่มี
ไม่ได้ลงไว้
โอเคขอบคุณแค่นั้นแหละดีใจละ
อยากจะลงนะแต่น่าจะแต่น่าจะบั๊ก
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป
ไม่มีอะไรง่ายเกินหรอกนะ
<chuckles>
เออกูจะเข้าไปในบ้านทำอะไรวะลืม
เอา
อ๋อเออ จะมา craft torch เพราะทานเพราะว่าท็อตกูหมดแล้ว
ปืนไม่มีมีแต่กระบองหรอโอเค
ถ่านมันก็จะหมด ปืนก็มีอยู่ในบ้านแต่มึงไม่เอาไปใช้เนี่ยปืนที่เขาแจกมาก็มีมึงก็ไปใช้กระสุน
ลูกกระสุนมันน้อย เพราะฉะนั้นกูจะเป็นคิริคิริโตะกระบองยังไงล่ะ
ลูกกระสุนนะ ลูกกระสุนมึงมีอยู่มึงมีอยู่ไอ้นี่มึงมีอยู่กองหนึ่งเต็มๆมึงบอกน้อยก็น้อยจริงแหละ
มึงไม่เข้า ดูอาวุธกูด้วยจ้านี่แน่คิริโตะคุง อืม อือ พี พี โดนไอ้เหี้ยแม่งแรงกว่า
เอเวล เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อะไรจะตายดิ โอเค thank you
อ่ะเก็บของกันไป จะไม่แรงได้ไง damage กูหกเลยนะเว้ยไม้กระบอกติดเนี่ยติดตะปูกูอะ
ไม่คือไม่คือไม่คือ อ๋อ
โอ้ย ชิกูตกใจแม่งเกิดอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย เหี้ย มึงเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยฟุกมีสอง emerald ไหม
มีมีสองเอเวล
ทำไมแรกอะไร
มันแลกเป็น Exclusive Bundle ได้ไอ้ Exclusive Bundle มันจะได้ระเบิด Impact แล้วก็ได้ Gunpowder ได้อะไรเยอะแยะหมดเลย
เฮ้ยของดี
เฮ้ย อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างตรง Villager Trader ไอ้ตรง Trader Villager
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงไหนล่ะ
นี่มันของดี
เออตรงอ่าตรงตรงอ่าตรงหน้าบ้านเลยอะตรงตรงตรงลานกว้างอะ
ตรงบ้าน เอาง่ายๆคือมึงมึงมาบ้านอะ
อ๋อ
มึงเจอเลย
มันเกิดลานบ้านเลยเหรอ
ใช่เกิดลานบ้านเลยเว้ยแม่งเกิดต่อหน้ากูเลยแบบอยู่ๆแม่งก็อยู่ๆแม่งก็ผุบผุบขึ้นมาตกใจเลยเกือบยิงแหละ
เกือบโดนถมถุยแล้วไงมึงอะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย Exclusive Bundle เนี่ย มันได้ ได้ Gunpowder แล้วก็ Explode on Impact แล้วก็ Make a Mess อะไรสักอย่าง มันคืออะไรไม่รู้อะลองแรกหน่อย
อะไรนะ make a heaven อะไรนะ
เนี่ยนะ Exclusive Bundle เนี่ยนะ
เออ Explosive เว้ย
อ๋อ
นั่นแหละ
อ่ะเอาไปเปิดดิ
ขอขอเปิดอันนึงขอเปิดอันนึง
อ่า
ไหนดูซิว่าดวงวันนี้ของคุณฟิล์มเขาจะเป็นยังไง
วางอยู่ไหนอะ มัน
ไหนเอามา
อ่ะ
ขอเปิดอันหนึ่ง
เอาไปสองอันอย่าอย่า
สองอันเลยเหรอ
กูจะลองปุ๊บเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเปิด
โอเคได้คำตอบละ
โอเคเก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลย
<laughs>
เก็บ
มันคือระเบิด
แม่งระเบิด
เลยเก็บเลย
เหรอ
ดีๆนี่หว่าเออ
มันคือระเบิดเว้ยมันคือระเบิดเลยเว้ย
เสียฟรีเลยสองอัน
เสียฟรีอันหนึ่งเว้ยกูมันมันแลกมาได้สี่อัน
มันคือระเบิดมือไง
ใช้อันเดียว
ไม่ใช่อันนั้นหมายถึงไอ้นี่หมายถึงการแลกของแม่งไม่ได้ใช้แน่ๆ
เอา emerald
<chuckles>
อาจจะได้ใช้เวลาฝูงบุก
จะมืดแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลืองเลย
ก็
เออจะมืดแล้วเอ้ยฟรีมึงไม่คราฟเตียงว่าข้างในบ้านมีคนแก่อยู่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่
กู
มันนอนไม่ได้
ต้องหาอะไร มันต้องนอนโว้ย
นอนนอนได้เหรอ
นอนได้นอนได้
นอนได้
ไม่งั้นกูจะทำเตียงกันทำไมล่ะถ้านอนไม่ได้
อ๋อ โหไม่หนุกเลย
กูมึงใจเย็นฟรีมึงไม่ได้เล่น FearNightFall
กูเครียดกับ FearNightFall มาครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย
หลุดพ้นได้แล้วมึงอะ
กูเครียดกูมึงอีก กูกูต้องเครียดกับมึงดิกูเล่นตั้งแต่รอบแรกเลยนะเว้ยเปลี่ยนได้พอ
มึงแทบไม่ได้เล่นเลยได้ฟรีเฟนไอฟอร์เลย
<laughs> ไอสัตว์เล่นไปแล้วรอบสุดท้ายอ่ะเออเนี่ยเล่นแค่นั้นแหละ
โอ้ ยังไม่มืดรอก่อน งั้นเผาเหล็กก่อนแล้วกัน
เนี่ยขนแกะขนแกะไปไหนวะสามอันกูจะได้มีอยู่
เออ
อ้าวขนแกะหายไปไหนวะสามอัน
ห้าอันใช้ยี่สิบอันใช่ไหมรวมๆแล้ว
อือหือ
เฮ้ยขนแกะหายไปไหนอ่ะ
ครับแล้ว
อ๋อครับแล้วเหรอ
วางไงนะ
อ๋อมองไม่เห็น
เอาแล้วตอนนี้เราประประทังชีวิตด้วยอาหารอะไร
ก็แคทฟิตไง
แคทฟิตไง
แม่ เนื้อมึงนี่สุดยอดจริงตายไปซะ
มีอยู่สิบกว่าอันน่ะ
<laughs> เนื้อปลาดุก
แล้วแล้ว แล้วคืออยากจะบอกว่า catfish ข้างบ้านข้างนอกข้างนอกบ้านเราเพียบเลย
อืมเป็นคำตอบที่ดี
มึงมึงมึงหิวใช่ไหมมึงลงไปใต้น้ำเว้ยแล้วมึงไปไล่ฆ่าเลย
อืม
อือหือ
ไปหาเหล็กต่อแล้ว
ตอนนี้มีเท่าไหร่ละเจ็ดใช่ไหม
ตอนนี้เหล็กมีเจ็ด
อืม
มีแปดอัน ขาดอีกสิบสอง
เอ้ยกูมี diamond ว่ะ
diamond ก็ได้จากบ้านแล้วเก็บไว้ เอาไว้ครับปืน
ใครบอกว่ากูได้จากบ้านอย่างเงี้ย
ฟิล์ม อยากลงเหมืองเปล่า
ลงลงมาดิ
ตามกูมา
ลงปะล่ะ
ตามกูมา
แป๊บนึงขอขุดถ่านก่อน
แต่กูบอกเลยในเหมืองไม่น่ามีแร่เหลือแล้วนะมันจะมีแร่แต่อย่างอื่นไม่น่ามีแร่เหล็กแล้วนะ
กูขุดบนภูเขาเอาแล้วเนี่ย ถ้าจะมีก็คงต้องทำเหมืองเองอะขุดเองอะ
งั้นเราก็
ใช่ขุดเอง
ให้รู้สึกเหมือนซอมบี้มันจะเดินมาหากูได้ทุกเมื่อเลยวะ <laughs>
กูก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่ข้างหลังมึงนะ
โอเคปะมีใครจะลงเหมืองไหม
ไม่มีหรอกครับเหมืองกูลงมาหมดแล้วตอนนี้
เหมืองที่กูกำลังจะขุดตั้งหากล่ะ
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยซัฟเฟอร์
ซัฟเฟอร์แอสแอสแอสอะ
ไม่ใช่โว้ย
<laughs>
บางทีบางทีเล่นได้ตลอด <laughs> ช่วงนี้เล่นหน่อย
พวกมึง พวกมึงสองคนจะเล่นหาอะไรนักหนาวะเฮ้ย
<laughs> ช่วงนี้ติด Overwatch อยู่อะ
อ่านเลย ซัฟเฟอร์ต้องใช้
ติดเหี้ยไม่เห็นเล่นเลย
<laughs> เล่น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 
เล่นวันละสองเกมอะนะ
เออเล่นวันละสองเกม <laughs> ก็เล่นไหมเล่นก็คือเล่นเว้ย
ไอ้สัส
<laughs>
โอ้ยไอ้กูกูเจอเหมืองเปิดว่ะ
เออมันก็เปิดเลย
ใหญ่
ก็เปิดเลย
เปิดกูก็ตายดิเฮ้ย
มันเปิดมันก็สวนดิ
เฮ้ยกูสวนไม่ได้เดี๋ยวกูตาย แม่งเอ้ย
กูขุดตามภูเขาเอาแล้วเนี่ย ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
กูเข้ามัน กูเข้ามาในภูเขาแล้วอ้าวจี้สัตว์ตกใจหมดสมอนไหม เฮ้ยเฮ้ย
ผู้โย
ฟูโยกูตกใจหมด ซัฟเฟอร์เก็บมา เออเยอะเยอะเยอะ
Suffer S S S
กูสามเม้มปากไว้แล้วนะเนี่ย
แม่งเลย
<laughs> เสียใจด้วยนะ
เล่นบ่อยเกินเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
<laughs> เสียใจด้วยนะ อยากเจอพวกเราเจอกันได้ใน Overwatch ได้อย่างเงี้ย <laughs>
กูขอไม่เจอเพราะกูไม่เกี่ยว
ช่วง
เมาส์สะบัดเลย ซอมบี้เด็กแม่งวิ่งมา
อืม
อ๋อไม่ใช่ว่าชอบเด็กเหรอ
จิตจิตจิต จิตจิต
เออ
ไม่เด็กอย่างนี้กูไม่ชอบ
ทำไมเด็กซอมบี้คือไม่ชอบแล้วอืมใช่สิ
<laughs>
เบื่อแล้วลัทธิหมีอ่ะเออ เฮ้ยเราเอารังผึ้งไปเลยดีไหม
จะพึ่งจะขุดทำไมล่ะ
เอาไปทำหาอะไรเลย
รังผึ้งมันเอาไปทำน้ำตาลได้นะ
เก็บพึ่งเอาไว้ ถ้ามันขุดออกมันก็หมดแค่นั้นอะแต่ถ้าเก็บเอาไว้เราถ้าเราพร้อมเลี้ยงเมื่อไหร่เราก็เลี้ยงได้อะรอพร้อมเลี้ยงก่อนไหมแล้วค่อยขุดอะ
ไม่ เออรอ อืมกูเจอแกะด้วยฆ่าแกะดีไหม
จะฆ่าทำไมล่ะมึงไม่เก็บไปฟาร์มปศุสัตว์ไม่เก็บอะไรเลยเหรอมึงจะฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ย
อืมใช่
ระยะยาวอ่ะไม่คิดบ้างเหรอครับ
เพราะกูเป็นลามัตตายังไงล่ะ
ทำไมไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
กูกะจะไม่พูดคำหยาบแล้วนะ
เออ
ไม่เจอเหล็กเลยอะ
อือฮึไม่เจอเหล็ก
กูเจอแต่ซัฟเฟอร์เนี่ยอย่
อืม
แอดแอด <laughs> ช้าไป
าอย่า
<laughs>
<laughs> โทษทีพอดีมีภูมิหลังกับลาวัตตาบ่อย
ไม่เลย
<laughs> ที่หมายกดแท็กเจอเจอบ่อยชิบหาย
ขอร้องหยุดเถิด
<laughs>
เออ
เราเจอมันบ่อยเกินไปเว้ยฟุกมันทำให้กูหลอน
บ่อยเหรอวะกูไม่ค่อยเจอมันเลยนะ
กูเนี่ยเจอบ่อยชิบหายเลย
เจอแต่ซาเลียนะ
กูวิ่งปักท็อตก่อนแหละกูไม่สนแหละ
นี่ โอ้ภูเขาอะไรนะมันขาวโพลนอย่างเงี้ย แร่อะไรอ่ะ ไหนดูซิ
ว่าไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาดิวิ่งตามกูให้ทันดิซอมบี้ตะโง่วิ่งตามไม่ทันดิแน่จริงวิ่งให้ทัน
เฮ้ย เหล็ก
แน่จริงวิ่งให้ทันไอ้หนุ่ม
เฮ้ยวัว
แน่จริงวิ่งให้ทัน ชิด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 
เราต้องหา Ender Pearl
ชิดชิดชิด ก็ต้องหาจากซอมบี้แหละเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีตัวอะไรอื่นเกิดนอกจากซอมบี้
อะ นั่นหนึ่ง แร่สีเขียวๆที่มันอยู่ข้างบนนี่คืออะไรอะ emerald เหรอ
มันไม่ใช่ emerald เอ้ยใช่เหรอวะ
ถ้าเป็นแร่ของในเกมมันจะนูนเว้ย ถ้าเป็นแร่ของ Minecraft ปกติมันจะนูนเฮ้ยมันไม่ได้ลงไอ้นี่นี่ใช่ไหมลงไหม
อ่าใช่ ลงลงลงนูนนูนนูน
ลงไปนั่นนูนใช่ไหมถ้าเป็นแร่ปกติมันจะนูนถ้ามันไม่นูนแสดงเป็นแร่มอด
เออ อ๋อแสดงว่านี่ emerald เฮ้ยกูเจอ emerald มาสองเม็ด
โอเค
emerald เหรอใช่ได้ใช่ได้
แต่เสียดายว่ากูขุดไม่ได้
ตามนั้น
ไม่มีที่ขุดเหล็ก
มันก็มีแหละถ้ากูอยากจะทำเนี่ย พร้อมขุดเหล็กแล้ว แต่ขี้เกียจ
เหล็กพอแล้วนะตอนเนี้ย เพราะกูเจอประมาณ
ใช่เหล็กพอ
ยี่สิบสามอันละ
ไม่รู้ตอนตอนตอนนี้กูเจอเหมืองเปิดอะ
ยี่สิบสามอันเองเหรอน้อยว่ะ
กูขุดบน
นี่อะไรอะ
<laughs> อีกก่อน
ภูเขาอะ
คิสไหม
กูก็ขุดบนภูเขาแบบมึงอ่ะ
กูกูขุดอยู่ในเหมืองอะ
งั้นกูกลับก่อนละมืดไรแฮะ
<laughs> อ่าฮะ
เดี๋ยวจะโดนซอมบี้โถม สองสามวันนี้ซอมบี้บุกโคตรบ่อยเลย
ก็บุกสองวันติดเลยอะ
อืม
เออ ต้องรีบกลับ
กูเจอกูเจอเหมืองเปิดด้วยแบบเปิดเลยอะแร่เยอะโคตร
อืม
อือฮึ
โดนเปิดบ่อยยังเลยวะ
นั่นดิเหมืองน้ำกูโดนเปิดมาแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
อืม
กูขุดมันทุกอย่าง
เฮ้ย
limestone
มา
เอเมโล อะไรสองเม็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะต้องไปละ เพราะว่ารู้สึกจะภาพว่าก็คือ ไอสิ่งที่เรียกว่าฟ้าฝนนี่มาแรงมาก
ถ้ามันตกจริงกูก็ต้องไปเหมือนกันน่ะ
เรือ ใช่ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเสียงมันเข้าไมค์
ของกู
มันก็ไม่เหมือนกันนะไม่ต้อง
กูยังคึ ไม่
<laughs>
ของของกูยังคึ้มอยู่แต่เสียงไม่เข้าไมค์หรอกเพราะบ้านกูมันไม่ได้ดังแบบมึง
มีแต่คนไป
เข้าดิ
โอ้
ตอนฝนตกกูยังแทบไม่ได้ยินมึงพูดเลย
ก็นั่นก็นั่นฝนมึงเละ ฝนฝนมึงดังไม่ใช่เหรอ กูไดยินมึงพูดอยู่นะ
ไม่กูไม่ได้ยินเสียงมึงเสียงมึงอู้อี้อ่ะ
อ๋อ
นอนไหม นอนไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยรีบนอนเลย
กำลัง กลับบ้านละ
แป๊บหนึ่งกูอยู่ในเหมืองกำลังกลับบ้านเช่นกัน